เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อน ได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
อยากได้รถโตโยต้าสักคัน ต้องนึกถึงโตโยต้าเชียงใหม่ มีครบทุกบริการที่ตอบโจทย์คุณ มีโชว์รูมรถใหม่ พร้อมศูนย์บริการ ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีที่ได้มาตรฐาน ครอบคลุมใกล้บ้านคุณมากถึง เจ็ด สาขา สำนักงานใหญ่สาขามหิดล สาขาสี่แยกไฮเวย์ สาขาสันปะตอง สาขาจอมทอง สาขาฝาง สาขาลำพูน สะดวกเข้ารับบริการได้ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ ให้คุณได้มากกว่ากับโปรโมชั่นส่วนลดและของแถมมากมาย โทรตอนนี้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เบอร์เดียวจบครบทุกบริการ
เชียงใหม่นิวส์ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสดใหม่ทุกวัน เชียงใหม่นิวส์เว็บข่าวอันดับหนึ่งในภาคเหนือ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Line Twitter Instagram YouTube ได้ที่ แอท เชียงใหม่นิวส์
เจ เค เล่าหูเต้าตันซือโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเจียงใหม่วันนี้เสนอตอนยาชุดซื้อง่ายใจสะดวกหันผลโวยแต่อันตรายครอบจักรวาล สัปปะอาการปวดในเนื้อในตัวส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างหนักแน่นอนว่ายาชุดเสาะซื้อง่ายใจสะดวกสรรพคุณถูกใจมีฉลากหรือการโฆษณาที่โอ้อวดสรรพคุณรักษาโรคได้สัปปะจากการกวดสอบมักจะปะยาสเตียรอยด์ผสมในยาชุดซึ่งยังให้เกิดผลข้างเคียงหนักเอาการบ่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงมีห้อยปิห้อยแตกต่ำผิวหนังอาการบวมน้ำกระดูกพรุนกระเพาะพดลายโป๊ดโททโมสังโฆที่สำคัญในยาชุดอาจจะมีตัวยาซ้ำซ้อนกันเนี่ยฮือเฮาใดหับยาเกินขนาดอาจจะเนี่ยฮือเกิดอันตรายต่อตัวเฮาหัวจะอี้แล้วยังยังยังซื้อยาชุดเพื่อสุขภาพที่ดีของเฮา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่และชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเจียงใหม่
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้า
สวัสดียามเจ้าเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้เจ้าวันนี้วันการคุณผู้ฟังเจ้า สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว้ายในเวียงฝนอ้อยนะ ที่ไหนฝนอ้อยที่ไหนฝนตกเอิญจงจากกันเข้ามาได้เลยนะเจ้าว่ามีอะไรอย่างเกิดขึ้นที่ไหนต่างใดกันพ้องเพราะว่าแต่เจ้าเนี่ยบ้านจงบ่มีฝนอ้อยบ่มีฝนตกแต่ว่านะเจ้าจุ้งปิดพัดลมตั้งแต่ประมาณสักเที่ยงคืนอากาศก็มอกพอให้พอดีตื่นพอโทรศัพท์เจ้าปรากฏว่าอุณหภูมิอยู่ที่สาวหกสาวเจ็ดองศาตอนประมาณสักเที่ยงคืนปิดพัดลมหันสาวเจ็ดองศาแต่เจ้านี่แมวฮ้องกินข้าวตีสองอยู่ที่สาวหกองศาป๊อดทอเย็นเหมาะก็เลยถามแมวว่าอากาศก็เย็นจ้าดียังบ่หลับบ่นอน <laughs> มันก็ได้ก็พอหน้าร้อนก็แง้วนะเจ้าคือเมื่อวานมันก็รับไงงักไงกลางไอ้น่ะเมื่อคืนมันก็ปะโถข่อยเฮาลุกเฮือเล่นตัวเฮืออยู่ตัวเจ้าคุณผู้ฟังปะโถตาจุงนี่ยังอันมีแพนด้าแล้วเจ้าบ่เดี๋ยวนี้นะเนาะวันนี้สองช่องทางการติดตามการติดตามมีเราปัจจัยแล้วก็การติดตามรายการเล่าข่าวของเฮานะเจ้านั่นก็คือหน้าปัดวิทยุเนาะณสถานีวิทยุใกล้บ้านขอบพระคุณเจ้าผู้อำนวยการสถานีทุกท่านในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้พิกัดพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนพะเยาเชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนจ้าและนอกเหนือจากนี้แล้วเจ้ายังมีแหมหนึ่งช่องทางการไลฟ์วันนี้น้องบ่าวจุ้งนะเจ้าบึ้งรถลูกแม่แจมมาฮอดมาเติงมาแผวละเรียบร้อยเจ้าก็ได้ไลฟ์กันตามปกติเนาะปีเชาเอืองเช็คสัญญาณให้แล้วเรียบร้อยตัวเหมือนกันขอบพระคุณนักๆเลยนะเจ้าวันนี้รายงานตัวในห้องข่าวชมรมเจ้าทักทายลุงน้านเตจาเจ้า จาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ มวลชนคนแม่ริมขอบพระคุณนักๆกันเลยเนอร์รายงานตัวแล้วเรียบร้อยเช็คสัญญาณแล้วเรียบร้อยปลอดภัยสบายใจหายห่วงเจ้าและก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในวันนี้กับ โตโยต้า โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเชียงใหม่นิวส์เนาะมาภายมาแล้วเอิ้นมาตัวเอิ้นมาแล้วเรียบร้อยบอกตัวว่าฝนตกก่อฮ้อนก่อเนี่ยเจ้ามากันได้เลยเนอะในช่วงนี้อ่าและสภาพอากาศเจ้าเปิ้นก็ยังบอกว่าฝนร้อยละหกสิบถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะเจ้าอ้าวจากข้อมูลข่าวสาร ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะเจ้าวันนี้วันที่สี่ยาวจี้ไปจนถึงวันศุกร์สุดสัปดาห์ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่เจ้าตกหนักเป็นซัมตี้แล้วก็ตกหนักเป็นบางพื้นที่เนาะและในช่วงวันที่ห้าที่หกเจ้าคือวันพุธวันฮือนี่จะหนักเป็นซัมตี้เนอร์ส่วนเสาร์อาทิตย์เจ้าวันที่แปดวันที่เก้าฝนฟ้าคะนองลดน้อยลงน้อยนะเจ้าร้อยละสี่สิบถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักเป็นซัมตี้นะเจ้าอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดสองถึงแปดองศาเซลเซียสแล้วก็เฉลี่ยสูงสุดสามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ดองศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลมสิบถึงสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้าและเมื่อตะวันวานนี้คุณผู้ฟังสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเจ้ามี พิธีอัญเชิญเจ้าพระเจ้าฝนแสนหาน้อยยกมือท่วมหัวก่อนตามคติความเชื่อนะเจ้าของเจ้าล้านนาของเฮาเปิงตีจุ่งบัดตันเมืองบัดตันนางว่าเปิ้นใส่ขันดอกกันแล้วเจ้าเปิงละบดบดมืดมืดอะจืดอะจืดเนาะ นายอัศนีบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ได้มอบหมายให้นายสุนทรยามสิริรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่พร้อมกันกับรองปลัดเทศบาลเจ้าผู้อำนวยการสำนักการศึกษาผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรมเข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระพุทธคันธราราชหรือพระเจ้าฝนแสนหาออกจากวัดช่างแต้มเจ้าสู่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานณพิกัดวัดช่างแต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าซึ่งตามคติความเชื่อของเจ้าล้านนาเฮาเมื่อใดที่อัญเชิญพระเจ้าฝนแสนหาขึ้นบนรถบุษบกและบอแห่ไปแวดเมืองในงานสำคัญของเจ้าเชียงใหม่ปรากฏการณ์ที่สร้างความพิศวงบนท้องฟ้าก็มักจะเกิดขึ้นเจ้าและจากฟ้าที่แดดแสลแสลดป๊อโทคนว่าฟังเจ้าดำกุดำกุ้มเนาะคนว่าฟังก็คือเหมือนฝนกำลังจะตกอยู่กู้เตือนเนาะโดยอภินิหารและก็ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าฝนแสนหาก็ยังคือพ่อแม่พี่น้องเจ้าเชียงใหม่เคารพกราบไหว้พระเจ้าฝนแสนหาด้วยจิตใจศรัทธาตั้งแต่ เหมือนเสิร์นกันมาแล้วจนตาฮอดบะเดี่ยวนะเจ้านี่ก็คือหนึ่งเรื่องราวเจ้าคุณผู้ฟังแล้วก็พิธีการใส่ขันดอกนะบูชาเสาอินทขิลตั้งเก้าแล้วตะวันวานี้สามมิถุนายนแล้วก็จะยาวจีบไปจนถึงวันที่เก้านี้เลยนะเจ้าและก็จะออกอินทขิลในวันจันทร์ที่สิบเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นสามารถจัดสรรเวลานะเจ้าในการที่จะไปร่วมงานเอ่อใส่ขันดอกกันได้เลยนะเจ้าเรียนเจิญเรียนเจิญทักทายปี้ช่อเอื้องเนาะแต่กี้เช็คสัญญาณเพิ่งจงแล้วคุณลินลดาเจ้ามารายงานตัวลันเนอร์เมืองฝั่งก็อ้อยสวยๆเนอร์เจ้าน่ะตังเพก็เหมือนกันเจ้าแต่ว่าอืมมืดดำกำเศร้ากันของแต่สีท่าจะซัดบะบะตั้งจอมตองเป็นอย่างไรพ่องเจ้าจากตัวตึงหมู่สองบ้านหลวงรายงานตัวละเรียบร้อยฝนตกก่อเจ้ามีลักษณะการตกเป็นจะใดนะมีตึงสวยๆมีตึงเปาะแปะเปาะแปะนะเจ้ามีตึงอ่อยแบบมดเม็ดมดเม็ดมีหลากหลายเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้เนื้อขอบพระคุณนักๆเลยเจ้ามีข่าวที่ข้องเกี่ยวกันกับสภาพอากาศกันก็ป้าโทรไปต่างเชียงรายก่อนก็ฟังเจ้าขี้เปอะแม่เป็นเจ้าเป็นนายป้าโทฝนตกหนัก ดินถล่มเจ้า ดินหยุดลงมาเข้าบ้านถ้ำผาจมแม่สายกันไปโอ้ค่อนข้างน่าสะดุ้งตกอกตกใจแต่วันวันนี้มีปริมาณฝนตกจัดหนักในพิกัดอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและฝนตกหนักจะอี้ดินก็เลยหยุดลงคุณผู้ฟังเจ้าชุมชนถ้ำผาจมเลยหมู่ที่หนึ่งตำบลเวียงพังคำดินไหลเข้าบ้านเฮือนพ่อแม่พี่น้องสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินแล้วก็อาคารบ้านเฮือนหลายหลังคาเฮือนเลยเจ้าซึ่งต่อวันนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ปภนะเจ้าก็ได้เข้าล้างทำความสะอาดบ้านเฮือนแล้วก็ถนนต่างจากบ้านที่ได้รับผลกระทบบอกว่าป๊อโทธโมสังโฆเศษขี้ดินขี้เปอะเนาะมันหยุดลงมาจากจุดก่อสร้างสกายวอล์กกูเตื้อเมื่อฝนตกก็จะต้องช่วยกันล้างบ้านจะเอี้ยนะเจ้าเพราะว่าขี้เปอะก็จะไหลเข้าบ้านจะเอี้ยที่ผ่านมาก็ได้ร้องเรียนหน่วยงานนะเจ้าหลายอันหลายอย่างพอไปถึงเนาะผู้รับเหมาที่มารับเหมาแปลงสกายวอล์กก็เคยบอกว่าเออขอแปลงกำแพงเกิ้งดินกำเตอะเวลาฝนตกและดินมันหยุดเข้ามาและมันก็ไหลเป็นขี้เปอะอ่ะคุณผู้ฟังเจ้าผู้รับเหมาก็บอกว่าเออจะเงี้ยเฮ้อแต่ก็ยังบ่ได้ดำเนินการจนฮอดฝนแหมยกนึงแล้วเอ้นะเจ้าตอนนี้ก็กำลังจะเสาะหาวิธีว่าเงี้ยจะได้บ่เฮ้อเศษขี้ดินขี้เปอะไหลเข้าบ้านเนาะซึ่งจะบ้านบางส่วนก่อไป ห้องที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายบอกว่าไปช่วยเจรจาให้กำเตอะโอ้คุณผู้ฟังเจ้าขี้เปอะแบบของแต้กันไป ส่งกำลังใจให้กันกับ พ่อแม่พี่น้องจากบ้านทุกท่านทุกคนนะเจ้าแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันสำคัญที่สุดเนาะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเจ้าคุณผู้ฟังนอกเหนือจากนี้แล้วเจ้าก็ยังมีเรื่องของ วอบน้ำระดมกำลังเสาะตวยหาสองหนุ่มวัยสิบหกปีตัวอันนะเจ้าวอบน้ำหายไปที่อ่างเก็บน้ำแต่ว่าปะเป็นศพแล้วหนึ่งคุณผู้ฟัง ตอนเที่ยงกับแหมซาวนาทีของวันติติพันธ์มาเจ้าร้อยตำรวจเอกพิชิตเชื้อเมืองพานรองสารวัตรสอบสวนสภ.เวียงแก่นจังหวัดเชียงรายได้รับแจ้งว่าปะศพคนจมน้ำในอ่างเก็บน้ำวองพื้นที่หมู่ห้าตำบลม่วงใหญ่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายลงพื้นที่ไปกวดสอบศพผู้เสียชีวิตเนาะเป็นอ่างเก็บน้ำเจ้าอยู่ในระหว่างปิดหลังจากหมดหน้าท่องเที่ยวแล้วก็ย่างเข้าหน้าฝนนะเจ้าแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีผู้สูญหายแล้วก็เป็นเจ้าหมู่กันละอ่อนจันมห้าเฮียนแห่งหนึ่งปากันมาที่อ่างเก็บน้ำห้าคนซื้อของคบกำกินอะยังมานั่งกินกันอีน่ะทีนี้มีละอ่อนวัยสิบหกคนหนึ่งเป็นเจ้าตำบลปออำเภอเวียงแก่นเจ้าลงไปเล่นน้ำในอ่างแล้วก็วอบหายต่อหน้าต่อตาเจ้าหมู่เลยทีนี้แหมคนหนึ่งก็อายุเต้ากันเจ้าหันเจ้าหมู่วอบน้ำสดลงไปช่วยวอบหายไปด้วยกันเจ้าหมู่แหมสามตึงเหลือปะโทษลงงมบะปะก็เลยประสานขอความช่วยเหลือกันกับหน่วยกู้ภัยสมาคมกู้ภัยเจ้าหลวงเวียงแก่นสงเคราะห์มาช่วยเสาะตัวหาหลังจากแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วเรียบร้อยประเมินเบื้องต้นว่าน้ำมีความลึกประมาณสักสองเมตรเปิ้นก็เลยได้ประสาน ความช่วยเหลือจากทีมประดาน้ำของมูลนิธิสยามโฮมใจปูอินจากจุดอำเภอเจียงของมาร่วมสมทบภารกิจค้นหาเจ้าสองชั่วโมงงม คนที่ลงไปช่วยน่ะปะเจ้าแต่คนที่วอบน้ำเตื้อแรกนั่นน่ะบ่ปะเจ้าเปิ้นหยุดยั้งการเซาะตัวหาตอนหกโมงแลงเจ้าทีนี้ล่าสุดเจ้าคุณผู้ฟังเปิ้นปะแหมหนึ่งรายกันแล้วเรียบร้อยเจ้าเก้าโมงเกิงเมื่อไงตะวันวาซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าจากกรณีที่มีละอ่อนชั้นมห้า ห้าคนเนี่ยมานั่งเอ่อกินนั่งเล่นกันที่อ่างเก็บน้ำเนาะลงไปเล่นน้ำคนหนึ่งวอบแหมคนหนึ่งตยลงไปอ่าวอบแหมแหมสามคนลงงมบะปะสามคนก็เลยไปบอกเจ้าหน้าที่เนี่ยนะเจ้าในที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ก็ปะคนที่ลงไปช่วยหนึ่งคนแต่คนที่ลงไปเตื้อแรกบะปะเตื้อล่าสุดเปิ้นลงงมกันแหมยกแหมรอบนึงนะเจ้าคุณผู้ฟังในที่สุดแล้วก็อ่าปะ แต่ว่าบ่ได้ติดใจในสาเหตุของการเสียชีวิตเนาะแพทย์ก็ได้มาชันสูตรแล้วก็มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไป โอ้ใจบดีกันของแต่เจ้านี่คือเอ่อเรื่องราวของน้ำท่าต่างๆเนาะคุณผู้ฟังแล้วก็มีโอ้เปิ้นฮ้องว่าอย่างอะเจ้า มีการมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนักหนาปาป้านะเจ้าอ่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ตักเอิ้นกันเข้ามากันตัวนะเจ้าชมไลฟ์กันในวันนี้เนาะยาจุ่มจิกี้บอกว่าสันปะตองเจ้านี้มืดอึจืดอึจืดค่ะเจ้าตังเพนี่หยะลงมาสัมพองแล้วนะเจ้าปีสาวจากจังหวัดละปูนมาแล้วเนอะอำเภอเมืองจังหวัดละปูนวันนี้บดบดมืดมืดบัดตกนะอ่าตังเจียงไฮ้เจ้า พี เค Radio บอกว่าชัดเจนดีเจ้าอำเภอพานเป็นอย่างไรพ้องเจ้าตกก่อยะก่อแจ้งเอิญจงจากันเข้ามาได้เนอะไว้มาถึงเรื่องของการกวดยึดไม้ห่วงห้ามเจ้ามูลค่ามหาศาลเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ยมฝั่งขวาเมื่อวันที่ผ่านมาเจ้าสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งสาขาแม่ฮ่องสอนเจ้าโดยการอำนวยการของนายเกษมคำมาเจ้าเพื่อได้มีการสั่งการให้ทางด้านผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าแล้วก็หัวหน้าสายตรวจปราบปรามเจ้านำปาเจ้าหน้าที่เข้ากวดเช็คกวดสอบเนาะและยึดยับผู้กระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้แหล่งข่าวของหน่วยเพื่อสกัดกั้นขบวนการก๊าไม้ข้ามจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเจ้าการลักลอบตัดไม้ประดู่ตามออเดอร์ส่งนายทุนจีนบริเวณบ้านแม่แลบตำบลแม่ลาน้อยอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าและพิกัดดังกล่าวนี้กวดค้นสิ่งปลูกสร้างแต่ว่าบ่มีคนอยู่อาศัยบ่มีเลขที่บ้านแต่ว่าอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ยมฝั่งขวาปะไม้ประดู่แปรรูปเจ้าซุกซ่อนอยู่ในเพิงพักเนาะลักษณะแปลงเป็นเหมือนห้างไห้อ่ะอ่าแต่เป็นห้างไห้หลังใหญ่บะเละบะเล่นเจ้ามีตึงไม้ใหม่แล้วก็ไม้ที่บะเคยผ่านสิ่งปลูกสร้างมาก่อนแล้วก็ในห้องยังปะไม้แปรรูปนะเจ้าบนปืนห้องซ้อนซ้อนซ้อนกันไว้เทินเทินเทินกันยังบ่มีห้องหอยจดเล็กกลเตือนนะเจ้าเปิ้นเกลยยึดของกลางตึงหมดปโทธโมสังโฆสี่สิบสามแผ่นเหลี่ยม ไม้สักแปรรูปแหมสามสิบเจ็ดแผ่นเนาะแล้วก็ไม้สักต้นแหมสิบแปดต้นเจ้าดำเนินการอายัดสิ่งปลูกสร้างนี้แหมหนึ่งหลังเจ้าคุณผู้ฟัง และในการนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่นะเจ้าเปิ้นก็ยังเอ่อปะว่ามีการตัดไม้ในลักษณะจะเอี้ยอยู่เจือๆและ มีนักในหลายพื้นที่สี่อำเภอบอกว่าจะเป็นขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสรียงแล้วก็สบเมยซึ่งมีการลักลอบตัดไม้ประดู่นักเลยเจ้าคุณผู้ฟังว้าโธ่โอ้ยคุณผู้ฟังเจ้ายังหนาแผ่นแบบบัลเละบัลเล่นน่ะเปิ้นฮ้องว่าหนาไอ้อย่างอันนี้จุ้งก็บ่ฮู้เนาะหนาสามหนาสี่หนาแปดหัวหนาแต่หนาว่าเจ้าอ้าวในที่สุดแล้วก็รวบของกลางกันไปแล้วเรียบร้อยโอ้ยเผื่อมันจะใหญ่ตะแต่ละต้นน่ะคุณผู้ฟังเจ้าแต่ตอนตัดเอากำเดียวตะ อืมเนาะฝากเจ้าหน้าที่กันตัวนะเจ้าด้วยความห่วงใย เจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีเจ้าไปที่ไหนกันต่อมาแพทย์เตือนแล้วนะเจ้าระวังเด้อ ภัยที่หุมฮื้ออาหารนกพิราบปอดอักเสบนะเจ้า หมอมนูนเผยเคสของแม่ยิงที่หุมฮื้ออาหารนกพิราบหายใจหูบนะเจ้าเอาเชื้อราจากขี้นกเข้าไปเนี่ยฮื้อปอดอักเสบเป็นก้อนมีโพรงมีหูมีป่องอยู่ตังในจกดีนะเจ้ามันบักกระจายออกนอกปอดเจ้าแต่ว่านี้นายแพทย์มนูญลีชเวงวงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินหายใจโพสต์ผ่านเพจหมอมนูญลีชเวงวงศ์เจ้าความว่าแม่ยิงอายุห้าสิบสองปีบ้านอยู่กรุงเทพว่าแข็งแรงดีนะเจ้าบ่ไอบ่ไข้บ่เบื่ออาหารน้ำหนักบ่ลดบ่เอ่อเจ็บหัวบ่เคยสูบบุหรี่บ่มีโรคประจำตัวบ่หยังสักอย่างไปตรวจร่างกายเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าเอ็กซเรย์ปอดปะก้อนน้อยๆเกิดขึ้นใหม่ที่ปอดผากขวาตังบนเอ็กซเรย์ปอดก่อนหน้าหันหนึ่งปีปกติทำคอมพิวเตอร์อ่าปอดปะก้อนนะเจ้าโอ้ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ด เซนโอ้คุณผู้ฟังเจ้าก็กกลกเหมือนกันเนอะแล้วก็หันว่ามันเป็นโป่งเป็นหูอยู่ตังในหั่นนะเจ้านะทีนี้กวดเลือดก็บ่ปะเชื้อ เอช ไอ วี ทีนี้ผู้ป่วยไปรับการผ่าตัดเอาก้อนอันเนี้ยออกเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมก็สงสัยว่าเอ้าของบาล่างจะเป็นมะเร็งปอดแหกะยะทีนี้ผลพยาธิวิทยาเป็นปอดอักเสบจากเชื้อราที่มีชื่อว่าคริปโตคอคคัส กวดเลือดหาคริปโตคอคคัสแอนติเจนหลังผ่าตัดสี่วันผลบวกก็ระวังเจ้าแพทย์ก็ให้การรักษากันไปแล้วก็แนะนำว่าจะเนี้ยจะได้ต่อไปที่นี่พอมีการซักประวัติผู้ป่วยเจ้าปรากฏว่า เอ่อ มีนกพิราบอยู่ตามบ้านหลายตัวด้วยความเอ็นดูก็เอาอาหารให้นกเป็นประจำทีนี้ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยก็เลยหายใจเข้าไปเจ้าปรากฏว่าหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราคริปโตคอคคัสนีโอฟอร์แมนจากขี้นกพิราบเนี่ยเข้าไปคือมันซุบตัดพอดีหายใจหูเข้าไปฟืดอ่ะแล้วเอ่อเอาเชื้อนั้นน่ะเข้าไปในปอดพอดีเจ้าเลยให้ปอดอักเสบเป็นก้อนมันมีโพรงตังในก็คือลักษณะเป็นเป็นก้อนเป็นหน่วยแต่ว่าตังในหั่นน่ะนะเจ้ามันเป็นมันเป็นมันกวางตังในว่าอันเตอะเนาะทีนี้เจือนี้เนี่ยยังแคว้นหมอบอกว่าดีแล้วมันบาดอันไอ้หน่วยเนี่ยมันบาดแตกแล้วก็เจือมันบ่ออกมานอกปอดนะเอาออกเอาเบ้าออกมาตึงหน่วยออกได้ก่อนถ้าเกิดมันแตกนะโปโตธัมโมสังโฆเตอะเปิ้นว่าอันนะเจ้าตอนนี้ก็ทำการรักษากลับไปแล้วเรียบร้อยดังนั้นแล้วเจ้าง่ายๆกันเลยที่เอาเรื่องราวนี้มาฝากคุณผู้ฟังได้ฟังกันเพราะว่าเอ่อเฮาบ่ฮู้ล่ะเจ้าคุณผู้ฟังนกอะหยังเป็นนกอะหยังบอกว่าบ้านจุ้งก็มีนกจุ้งก็ถามว่าแม่มันเป็นนกอะหยังกันพ้องนะเจ้าแต่ว่าบ่มีนกพิราบจุ้งก็เลยหายใจโล่งโซกันไปซำพ้องดังนั้นแล้วนี่นะเจ้านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นละระมัดระวังกันตัวนะเจ้าเพราะเฮาบ่ฮู้ว่าว่าเฮาจะหายใจหูบเอาเจือนั้นเข้าไปเมื่อใดยามใดเนาะเพราะฉะนั้นเราฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้าเอ็นดูก็ต่างเอ็นดูแล้วเจ้าคุณผู้ฟังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะคือเปิ้นไปอยู่ตั้งอื่นตั้งไกลกันเถอะเปิ้นอยู่บนต้นมงต้นไม้เปิ้นซะว่าหากินตามธรรมชาติก็แล้วแต่เปิ้นแต่การที่เฮาเนี่ยเอาของโคมกำกินไปฮื้อเปิ้นเอ็นะเจ้าคุณผู้ฟังเหมือนเนี่ยควงตาแปรนักหนาปลาป้านกันของแต่เลยเอาอาหารไปฮื้อไอ้อย่างต่างๆทีนี้พอเปิ้นเกยกินจะอี้เปิ้นก็บ่ไปซะว่าหากินต่างอื่นแล้วเจ้าก็แพร่ลูกแพร่หลานกันออกไปแต่ทีนี้เปิ้นบ่ได้ไปซ่วมอย่างคนเฮาแล้วเนาะบ่ได้ว่าไปนั่งขับถ่ายแล้วก็กดชักโครกขว้างบ่เปิ้นขี้เบอะเบินเบินเบอเต็มหันแล้วถ้าเกิดว่ามีเจื้อเนี่ยพอดีพอดีแล้วเฮาสุบตัดหายใจหูบเข้าไปเหมือนคนป่วยคนนี้รอจะเงี้ยอย่างใดนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ระมัดระวังกันตัวเนอะ เจ็ดโมงห้าสิบนาทีเจ้าไปต่อกันที่ไหนกันดีเอาละสี่ข่าวก่อนที่จะไปยังข่าวสารบริการเจ้าหนึ่งนาทีกับสี่ข่าวนี้นะแกกันพ้องเอาไปล่าคุมทรัพย์กันก่อนเจ้าเห็ดน้ำเต้าดินโฮเห็ดท็อปยังบัดจางหายเห็ดน้ำเต้าดินก็มากันแถมละว่าแต่จุ้งเคยกินก่อเห็ดนี่ <laughs> เปิ้นบอกว่ามันออกที่จุ่มปวกเนอะโอ้เป็นที่น่าสนใจของนักล่าขุมทรัพย์ใต้ดินเมื่อมีผู้โพสต์ฮับซื้อเห็ดน้ำเต้าดินทางโซเชียลเจ้ากิโลละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ป๊าเท่าเอาละเปิ้นบอกว่าเห็ดนี้เนี่ยจะมีอยู่ในจุ่มปวกแดงจุ่มปวกแดงเต้าอันจุ่มปวกอันอื่นก็บ่มีซึ่งตอนนี้เจ้าบ้านในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะเจ้าได้ขุดปะเอ่อแล้วก็เอาเห็ดน้ำเต้าดินไปขายให้กับผู้รับซื้อโอโทสร้างรายได้นักเลยเจ้าส่วนทางภาคเหนือบ้านเฮาบอกว่าโหยยังบ่เกยเด้อเนาะ <laughs> บ่เคยได้ยินนะเห็ดอันนี้นะเห็ดถอบเห็ดขะหลั่นขะเหลืองเห็ดแป้งเห็ดดินเห็ดขี้งัวขี้ควายยังแบบหูจักกันอยู่ไอ้เนาะแต่ว่านี่ยังบ่เคยหันกันเด้อล่าสุดตะวันนี้เจ้า เจ้าบ้านบ้านไม้ยาตำบลไม้ยาอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายบอกว่าได้ปรับหน้าดินสวนลำไยปรากฏว่าปะจุ่มปวกเก่าเออมีเห็ดน้ำเต้าดินเฮ้ยขุดลงไปเต้าแต้วเปียมาได้สักสองกำมือเนี่ยนะเจ้าแต่ว่าอันเอาขึ้นมาหมดก็กลัวมันจะเสียก็เลยคือเก็บไว้ในจุ่มปวกไว้ก่อนลักษณะมนๆซอกมอกอันหัวแม่โคเนี่ยอ่าซ้ำเห็ดซ้ำซ้ำดอกก็เต้าหัวไม่ก้อยเจ้าอันนี้ก็อยู่ในความสมบูรณ์มาจากเบาๆเนาะก็เลยประกาศขายทางโซเชียลกันไปแต่ก็ยังบ่มีใครมาขอซื้อเตื้อแต่ก็มีคนมาสอบถามว่ามันเป็นอย่างไรเห็ดเนี่ยมันกินได้ก่อไอ้เนาะเจ้าทีนี้เปิ้นบอกว่าเห็ดในเนี้ยเป็นเห็ดที่ปวกเลี้ยงเอาไว้กินเป็นอาหารในหางปวกว่าอันนะเจ้าแต่ว่าในลักษณะของเภสัชกรรมแผนโบราณจัดอยู่ในธาตุวัตถุที่มีรสเย็นจืดดับพิษฝีพิษอักเสบแก้ปวดนะเจ้าเอาไปฝนหรือเอาเอาไปบดเอาไปตาแก้กังกังทูมอ่ะคุณผู้ฟังเจ้าเนาะที่กันเกากลางมันออมออกไอ้นะอืมแล้วก็กันถ้าว่าจะซื้อเนี่ยนะเจ้า หรือว่าจะขายก็ไปขายที่ร้านยาตำรับจีนเปิ้นว่าอันนะเจ้าอ้าวเพราะฉะนั้นแล้วก็ แต่แต่แล้วเนี่ยนะเจ้าการค้นหาขุมทรัพย์ใต้ดินแล้วก็ไปซ่อเห็ดน้ำเต้าดินตามป่านี่มีความผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะเจ้าล่าสุดทางด้านเจ้าหน้าที่อุทยานบุกยับดำเนินคดีกับพ่อกาแม่กาสองรายที่ฮับซื้อที่จังหวัดสุรินทร์แล้วเรียบร้อยโอ้โหบทสรุปของเรื่องนี้ปล่อยให้เปิ้นอยู่ในจุ่มปวกคันเตอเจ้าอันที่เฮาซอกหากินง่ายๆก็ง่ายๆก็ดีกว่าปะเลิกปะเตอนะเจ้าจุ้งนี่เห็ดนางฟ้า ง่ายสุดเห็ดเฟืองง่ายสุดเจ้าเพาะเอาแปลงเอาเนาะเดี๋ยวนี้เห็ดทงเห็ดถอบก็ยังบ่ได้กินกันกำเตื้ออ้าวล่าสุดโดนยับไปแล้วนะเจ้าคุณผู้ฟังสรุปละเป็นจะอีนั่นละเนอะอ้าว เจ็ดโมงห้าสิบสามนาทีเจ้าเข้าสู่ในช่วงของข่าวสารบริการกันเลยขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในวันนี้ยังมีแฮมสปะข่าวเลยนะเจ้าไปติดตามกันได้กับเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเจียงใหม่นิวส์เตาอันเจ้าและโตโยต้าเจียงใหม่พร้อมให้บริการคุณผู้ฟังกันแล้วเรียบร้อยพิกัดสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลสาขาสี่แยกซุปเปอร์ไฮเวย์สาขาฟางจอมตองสันปะตองแล้วก็สาขาละปูนกันด้วยนะเจ้าพร้อมที่จะให้บริการเรื่องของรถใหม่ป้ายแดงเนาะหรือว่าจะเป็นศูนย์ซ่อมศูนย์บริการตัวถังและสีแล้วก็เครื่องยนต์ต่างๆโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คนเจ้าขอบพระคุณนักๆเลยเนอะสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการขอบคุณเจ้าตัง เก้าสิบเอ็ดจุดห้า สู่สกแปงล้านนาฮับสัญญาณลันเนอร์ขอบพระคุณนักๆกันเลยนะเจ้าอ้าวกุตีกุอันปัญญางชัดเจนครบถ้วนต่อกันเลยเจ้า แพทย์หรือว่าหมอทั่วจังหวัดพะเยาและเจ้าจับมือกันกับอสมจัดกิจกรรมโครงการป้าหมอไปหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนเจ้าซึ่งมางายตะวันวานนี้ในพื้นที่หงยาเจียงคำอำเภอเจียงคำจังหวัดพะเยาเจ้าดรนายแพทย์สรวุฒิบุญสุขผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่หนึ่งเป็นประธานในพิธีเปิดและก็เยี่ยมชมพอโครงการปาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบสิบแปดกรกฎาคมนะเจ้าเขตสุขภาพที่หนึ่งโดยมี เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตัวหมดตัวมวลนะเจ้าเข้าไปปฏิบัติภารกิจหน้าที่ต่างๆเนาะทางนี้ก็เพื่อที่จะยกเอาหมอยกเอาคงยาไปหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลยเจ้าปะโถเปิ้นเปิดให้บริการสิบสามคลินิกคุณผู้ฟังเนาะเปิ้นจัดกิจกรรมขึ้นที่โรงยาเจียงคำเจ้าคลินิกกวดการได้ยินในละอ่อนแล้วก็ผู้สูงอายุคัดกรองสายตาละอ่อนในภาวะที่มีสายตาผิดปกติคลินิกคัดกรองไวรัสตับอักเสบและอื่นๆแห่งปะเลิกปะเตอและแน่นอนเจ้าคุณผู้ฟังสำหรับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยาก็ร่วมกันกับโรงยาเจียงคำแล้วก็โรงยาในจังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้นะเจ้าเพื่อ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันเนาะเป็นกิจกรรมดีๆนะเจ้าเฮาข่าวก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมกันได้ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าก็มีการทำพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งต่อวันนี้หลากหลายหน่วยงานนะเจ้าจัดกิจกรรมหลากหลายกันเลยเนาะและบ่ายสองต่อวันนี้ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายชูชีพพงษ์ชัยพร้อมกันกับหัวหน้าส่วนราชการเอ่อเจ้าหน้าที่กรมประมงองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนักเรียนนักศึกษานะเจ้านิสิตประชาชนพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าปอโทปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ สองแสน ตัวนะเจ้าและ เอ่อ สองแสน ตัวป่าแก้มจ้ำแสนหนึ่งป่าสร้อยขาว ห้าหมื่น ป่าตะเพียน สองหมื่นห้าพัน ป่าตะเพียนขาว สองหมื่นห้าพัน ลงที่อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ฮ่องสอนเจ้า อ่า ปล่อยสัตว์น้ำกันไปเผื่อมันใหญ่เนาะคุณผู้ฟังเจ้าแล้วก็รักษาตามระบบนิเวศกันพอมันใหญ่ตึงหน้าเวลายับมากินก็เป็นอาหารก็เป็น เอ่อ เปิ้นฮ้องว่าหยังเจ้า อ่า วงจรของการใช้ชีวิตกันต่อเนื่องต่อไปเนาะอันนี้ก็ฝากกันเอาไว้ตัวเจ้าเรื่องราวดีๆกับกิจกรรมดีๆทีนี้ก็มีพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพระวิหารตามฮีตตวยหอยครูบาเจ้าขาวปีเจ้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะทางด้าน วัดพระพุทธบาทผาหนามะฮวยลี้จังหวัดละปูนนะเจ้าได้มีเมตตาเดินทางมาเป็นประธานไฟสงฆ์พร้อมกันกับครูบาอาจารย์สายบุญตามฮีตตวยหอยครูบาเจ้าขาวปีเจ้ามาตี้พิกัดเจ้าคุณผู้ฟังสำนักสงฆ์บ้านห้วยบงตำบลแม่ยวมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งณพิกัดนี้นะเจ้าก็ได้ฮื้อกู้สำนักสงฆ์นะเจ้าไปช่วยงานผ้าป่าวางศิลาฤกษ์เนาะแล้วก็จะได้จัดสร้างนะเจ้าเป็นวัดวาอารามกันต่อเนื่องต่อไปก็ขยายในส่วนของบุญบารมีต่างๆในพระพุทธศาสนากันเนาะสี่นาทีส่งท้ายนะเจ้าสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์วันนี้มีเรื่องราวของสครหนึ่งเชียงใหม่เจ้าเตือนนะเจ้าระมัดระวังอันตรายจากเห็ดพิษลักษณะเหมือนเห็ดถอบเอาล่ะบอกว่าลักกินไปแล้วกาว่าอย่างใดนะเจ้าซึ่งผู้อำนวยการสำนักป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่บอกว่าช่วงนี้หน้าฝนนะเจ้าอ่าสปะเห็ดมันก็ออกมาแบบนักหนาป่าป้านเนาะแล้วก็ผู้ที่นิยมหรือหุมไปซอกหาเห็ดแล้วก็กินเห็ดเห็ดหลากหลายนะเจ้าขึ้นตามธรรมชาติกันไปแต่บางอันบางอย่างมันก็ลักษณะเหมือนกันเนี่ยนะเจ้าแล้วก็ปะผู้ที่ได้รับพิษจากเห็ดเนี่ยนักหนาป่าป้านแล้วก็มีเปิ้นว่าอย่างจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในแต่ละปีกันไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเจ้าเอ่อกันถ้าว่าเห็ดที่มันมีสี เอ่อเข้มล้ำไปนะเจ้าหรือว่าสีฉูดฉาดล้ำไปหรือว่ามีขนมีหนามน้อยๆบริเวณโคนเห็ดหรือว่ามีวงแหวนใต้หมวกแล้วก็กลิ่นมันแหงล้ำไปอันนี้ก็ถือว่าสังเกตกันตัวกันถ้ามันขึ้นอยู่แมะๆนะเจ้ากองมูลสัตว์ต่างๆมันไปถ่ายสิ่งปฏิกูลไว้แล้วก็เห็ดออกหั่นหรือว่ามันออกณพิกัดที่เปิ้นแบบเปิ้นฮ้องว่าอย่างอะเจ้าเอ่อมันเป็นมันเป็นสิ่งมีพิษหรืออะไรอย่างต่างๆที่มันบ่น่าจะขึ้นเพราะฉะนั้นบ่ดีไปเก็บมากินเพราะว่ามันก็จะหูบเอาพิษหั่นมาเนี่ยให้ตัวดอกเห็ดมันเจริญเติบใหญ่กันไปเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นกันถ้าว่ากินไปแล้วเรียบร้อยโอ้บะตันมึงบะตันมังนะเจ้าก็จะมีอาการเนาะคุณผู้ฟังเจ้ามึงมังมึงมังไข้หักไข้ต้นนั่นน่ะมาอันก็ลุต้องกันไปแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นพิษรุนแรงก็ต้องขัดใจเนี่ยฮือหากฮือได้โวยที่สุดที่จะทำได้แล้วก็ไปหาหมอกันตัวกันละกันแต่ทีนี้ในกรณีความเชื่อนะเจ้าว่าเอาเห็ดไปต้มกันกับข้าวสารกาหัวหอมกาจ้อนนะเจ้าลงไปก็ถ้าเกิดมันแบบเปลี่ยนสีแสดงว่าเห็ดกินได้อันนี้เป็นความเชื่อที่ใจบ่ใครได้แล้วเจ้าบ่เดี๋ยวนี้นะเจ้าเพราะว่าเห็ดบางอย่างพิษก็ยังมีพิษกันอยู่วันยังค่ำเจ้าด้วยความห่วงใยเนอะโหเวลาเสี่ยงซ้ำเจ้าสำหรับวันนี้ปรายการร่ำลากันไปก่อนเดี๋ยววันพรุ่งจงจามาใหม่เจ้า เจ็ดโมงครึ่งเหมือนเดิมยังเก่าเลยเจ้าณสถานีวิทยุใกล้บ้านเนอะวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเจ้าขอบคุณผู้อำนวยการสถานีโฮมลิงสัญญาณขอบคุณผู้รับฟังในการติดตามรับฟังกันตัวสองช่องทางเลยนะเจ้าพี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจงจ่าปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานร่ำลา
ใช้ก่อนแชร์ทั้งข่าวสารและโฆษณาเช็คให้ชัวร์ก่อนนะก่อนใช้ก่อนแชร์บ้านเราทุกวันนี้หลาย
สวัสดีเจ้า